และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อทีมฝั่งตรงข้ามฟาร์มเสร็จ
Merry Christmas, everybody!
และนี่ก็คือความรู้สึกเมื่อผมฟาร์มในป่า
เฮ้ยเจอแล้ว
อุ้ยตายวายกรีดนายรู้ได้อย่างไร
หวาดมันจะปักตีนมึงตายอยู่แล้ว
อุ้ยใจเย็นเรื่องนี้คุยกันได้นะ
ได้พอง สิ
Don't kill me please และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อจะเข้าไปช่วยเพื่อน
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore.
โอ้โห ตอนนี้ทัวร์นาเมนต์ดูเดือดเผ็ดมันมากเลยค่ะ ตอนนี้ทีมนาวีนะคะ ก็เดินไปที่ rune กลางนะคะ แล้วก็ทำการปักหวาดไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะขอขัดหน่อยมันไม่ได้อ่านว่าหวาดมันอ่านว่าวอร์ดเว้ยสัตว์
นายเคยรู้อะไรไหมนายเคยคิดแปลกใจบ้างไหมว่าเวลาตัวที่ไม่ได้ออกคาถาฟ้าอย่างเงี้ยไม่มีเอฟเฟกต์คาถาฟ้าแล้วเวลามาออกคาถาฟ้ามันจะเป็นยังไงเหรอ ไอ โอ มันจะ warp ได้ห้าตัวเหรอ
เปล่า ไอ โอ มันจะ warp ป้อมได้ต่างหากเฮ้ยมึงคิดว่า Legion กับ Invoker เนี่ยบวกกันตัวตัวใครจะชนะวะ
ก็ Legion Commander แน่นอนอ่ะ
Invoker ชนะวะเพราะมันบวกเลขเก่งกว่าถ้า Weaver มันมีเอฟเฟกต์คาถาฟ้านี่มันจะเป็นยังไงวะ
มันจะย้อนเวลาได้ไกลขึ้นเหรอ
แค่นั้นยังไม่พอมันก็ replay ได้ด้วยแหละ
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณฟาร์มเกิด
Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk.
และนี่ก็คือวิธีการ track ของ Bounty Hunter และนี่ก็คือความรู้สึกเมื่อมีตัวละครใหม่อัปเดต ทายซิว่าฉันจะออกของอะไร ออกใบ
ไม่อะ
Magic Stick
เปล่า
Soul Ring
ไม่
Power Treads
ไม่
Midas
ไม่
เอาถามกูแบบนี้แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยฮะ
ตอบแบบนี้จะให้เฉลยยังไง
ก็ต้องบอกใบ้มาหน่อยสิ เฮ้ยว่าใช้อะไรบ้าง ใช้ยังไงโอเคได้
ตอบถูกห้าร้อยเลย
Maelstrom ขี้ใหญ่ขี้เล็ก Butterfly Armlet Haven Halberd Desolator Mask of Madness Eye of Skadi Satanic Vanguard Blade Mail Shiva Guard Linken Black King Bar Monkey King Bar ออก Refresher ออก Force Staff Bloodstone Manta Style ออกกองออก Ring of Basilisk ออกคุมเขียวออกคุมแดงออกคุมน้ำเงินออกคุมม่วงออกออกเคลเยอร์
อืม
ถามหน่อยว่าไอเทมของมึงเนี่ยใช้ mana ไหม
อืมใช่
งานนี้เตรียมห้าร้อยหุ่นแน่นอนเลยละโอเค ถ้าไม่ใช่ Wind Walk ก็ Dagon คือไม่ warp
คำตอบเย็ดแม่ง